一人なら嘘でも万人なら本当になる。ほら、騙された。
สวัสดีวัยรุ่นหลังดาวทุกคนอีกครั้งด้วยนะครับ ผมอาจจะหายไปสักพักเลยเพราะว่าติดเรื่องงาน Senior Project บวกกับกิจกรรมท้ายเทอมที่เยอะมากๆ แต่ว่าตอนนี้ผมกลับมาแล้วพร้อมกับเวลาที่น้อยลงไปอีกเพราะผมต้องไปทำงาน full time สักที แต่ก่อนอื่นเลยผมต้องบอกก่อนว่าบางทีคลิปไกด์เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ลง Day 1 แล้วแน่ๆ ดังนั้นต้องขออภัยในความล่าช้าด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากได้เร็วเนี่ยไปเร่งไอประแจได้เลยนะครับ ผมไม่เกี่ยว และแล้วเจ้าเหมียว Cipher ก็ได้เข้ามาเราเล่นกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมกะจะไม่เปิดตัวนี้หรอกในตอนแรก เพราะว่าดูจากทรงแล้วไม่น่ารอดก่อนตู้เข้า แต่ด้วยเนื้อเรื่องใน patch ล่าสุดนั้นมันก็ดีมากๆจนผมอินเลยอะมันทำผมตกหลุมรักตัวละครนี้ไปเลย ทั้ง personality ที่ดี นิสัยที่ขี้เล่น และที่สำคัญมากๆ มันแน่นมาก แถมมีหูแมวด้วยทำเอาผู้ชายอกสามศอกอย่างผมในใจละลายไปเลย และบางครั้งนั้นผู้ชายอย่างผมก็อยากได้อะไรน่ารักน่ารักมาเยียวยาจิตใจในวันที่โหดร้ายในชีวิตจริง แต่ว่าผมนั้นก็ต้องบอกก่อนว่าตัวละครนี้นั้นเป็นตัวละครที่ทับลายโทพาสอย่างชัดเจนมาก แต่ส่วนตัวนั้นผมมองว่ามันไม่ได้ power creep แต่มันเป็นอีกแค่หนึ่งทางเลือกให้กับทีม follow up หรือว่าแม้กระทั่งทีมอื่นๆเองน้องเองก็ทำผลงานได้ดีหมด เพล่า but better คุณอันนี้ชัดเจนมากๆ และแน่นอนว่าในวันนี้นะผมจะพาพวกคุณไปคุยเกี่ยวกับทุกๆอย่างของ Cipher กัน ดูจบแล้วบรรลุศาสตร์การเล่นเจ้าเหมียว The Flash ตัวนี้แน่นอน Role ของ Cipher ผมให้ไว้ก็คือ Sub DPS บางคนอาจจะสงสัยว่าผมแบ่ง role ยังไง ซึ่งถ้าเกิดว่าเอาง่ายๆเลยคือ ถ้าเกิดว่าตัวละครตัวไหนทำ damage ได้ครึ่งหนึ่ง sub อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยตัวนั้นก็ใช่ครับ หรือเราอาจจะบอกว่าตัวละคร sup ตัวนั้นมี damage เนี่ยอันนี้ก็จะไม่ได้ผิดอะไร Cipher นั้นคือตัวละครแบบนั้นเลย ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าตัวละครนี้นั้นมันทับลายโทพาสดังนั้นโซแสดงว่าถ้าเกิดว่าคุณมีโทพาสอยู่แล้ว ตัวละครนี้คุณสามารถข้ามได้เลย แล้วผมจะเตือนสติพวกคุณอีกนิดนึงนะครับผมก็คือตู้เบิกกระลุนกับตู้เฟดรอพวกคุณอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกรักและชอบในตัวละครนี้นั้น เรามาดูกันดีกว่าว่าน้องทำอะไรได้บ้าง จุดเด่นของ Cipher นั้นจะอยู่ที่ talent ของน้อง ซึ่งน้องนั้นจะสุ่มแปะ debuff ที่เรียกว่าลูกค้าประจำแต่เดี๋ยวจากนี้นั้นผมจะเรียกว่า debuff ลูกค้าก็แล้วกันนะครับ โดย debuff นี้นั้นจะแปะให้มอนที่มี HP สูงสุดเสมอ สามารถย้ายได้โดยการใช้ skill หรือว่า ulti ของน้องนั่นเอง เมื่อเพื่อนร่วมทีมเราโจมตีใส่มอนที่มี debuff ลูกค้าอยู่ น้องจะทำการ follow up attack ใส่มอน ซึ่งเกิดได้ครั้งเดียวแล้วก็จะรีทุกครั้งที่เข้า turn ของ Cipher ถ้าเกิดว่าพูดได้ง่ายก็คือเหมือน follow up attack ของเฟยเซียวเป๊ะเลย และเมื่อเพื่อนร่วมทีมทำ damage ใส่มอนที่มีลูกค้า น้องจะบันทึก 12%ของ damage ที่เป้าหมายฝ่ายเราสร้างแก่ศัตรูที่มี debuff ลูกค้าประจำ ยกเว้น True Damage นี้อันนี้นั้นจะไม่บันทึกนะครับ แล้วก็รวมถึง damage overkill ด้วย และจะ reset ค่าบันทึกเนี่ยหลังจากปล่อยท่าไม้ตายแล้ว แล้วท่าไม้ตายของน้องทำอะไรได้ล่ะ เมื่อกดใช้นะครับ น้องจะทำการตี 3 เป้าและสร้าง damage quantum บวกกับ damage จริงที่คิดมาจาก talent อีก 15%แต่โหพี่มันก็ยังเบาปะวะ พี่ดูดิตัวคุณอย่างกำเลย ตัวของ True Damage ตัวนี้นะครับ เป็น damage ที่ไม่สนเกราะมอน ไม่สนธาตุไม่สนใจ buff อะไรของมอนเท่านั้น และนั่นรวมไปถึง Damage Reduction ด้วย ถ้าเกิดว่าพูดกันให้เห็นภาพชัดๆก็คือไอ้มังกรหัวไข่พอลักที่มี Damage Reduction ถึง 90%นอกนั้นก็เลยดูมี damage ขึ้นมา ซึ่งเรานั้นไม่ต้องกังวลว่ามันจะเก็บ stack damage สะสมได้ยาก เพราะว่า trait A4 บอกว่า Cipher จะบันทึก 8%ของ damage ยกเว้น True Damage ที่เป้าหมายฝ่ายเราสร้าง แก่ศัตรูเป้าหมายอื่นที่นอกเหนือจากมอนที่มี debuff ลูกค้าประจำ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับผมคือ damage ที่ Overkill นั้นจะไม่นับ แต่เอ้าพี่ แล้วนายบอกว่า Cipher เป็นตัวละครลบล้างไง ไหนล่ะ debuff สำหรับ debuff ของ Cipher นั้นจะอยู่ที่ skill โดยการทำงานของมันก็คือน้องนั้นจะตี 3 เป้า และมอนที่ถูกตีนั้นก็จะติด debuff โรยถ้วยออกไม่ใช่เหรออ๋อโทษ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 มอนนั้นจะติด debuff อ่อนแอทำให้ทำ damage ลดลง 10%และ buff DK กับตัวอีก 2 turn ดังนั้นการใช้ skill ของน้องก็จะเป็นทุกๆ 2 turn นะครับคุณ ส่วนที่มาของ debuff อีกที่หนึ่งนั้นก็คือ trait A6 ที่บอกว่าการโจมตีต่อเนื่องของพรสวรรค์นั้นจะสร้าง damage critical เพิ่มขึ้นอีก 100%และเมื่อ Cipher อยู่ในการต่อสู้นั้นศัตรูทั้งหมดจะได้รับ damage เพิ่มขึ้น 40%ผมมองว่าไออันแรกก็ปกติดี แต่ว่าไอที่โกงแท้ๆเลยคือเปราะบาง 40%ขอแค่มีน้องในตี้ก็พอ easy ป่ะ easy และ debuff นี้นั้นอยู่ถาวรด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะเอา damage เนี่ยน้องนั้นมี trait A2 บอกว่าความเร็วของ Cipher มากกว่าหรือเท่ากับ 140 หรือว่า 170 อัตรา critical นั้นจะเพิ่มขึ้น 25 หรือ 50%และจะได้รับค่าบันทึกเพิ่มขึ้น 50 หรือ 100%สรุปเอาง่ายๆคือน้องนั้นต้องทำ speed 170 จบปิ้ง skill ไม่ยาวนะผม สรุปสั้นๆสำหรับวิธีการเล่น Cipher คือ เรานั้นจะเลือกแปะ debuff จาก skill ulti ให้กับมอนสักตัว จากนั้นทำ damage ใส่มันเยอะๆแล้วพอ ulti เต็มนั้นก็ระเบิดตุ้มเละเป็นโจ๊กนะผม ดังนั้นในความเห็นของผมนั้นตัวละครนี้ในอนาคตถือว่าดีแน่นอน เพราะว่า damage หลักนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเองเพียงอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับสัดส่วน True Damage ที่มาจากการสะสม damage จากเพื่อนในทีมเราทำได้ คุณลองนึกถึงตัวละครพวก 4.0 ขึ้นไปดูสิว่า damage มันจะสยองขนาดไหน แล้ว Cipher จะทำ damage ได้เท่าไหร่ และสำหรับตอนนี้นั้นใครงบน้อยก็ใช้โทพาร์ไปก่อนนะครับ และสำหรับเอเดรอนนั้น Cipher นั้นก็มี E ที่ถือว่าแจ่มใช้ได้เลย E1 คือ damage ที่ Cipher บันทึกไว้คือ 150%ของค่าเดิมที่บันทึก และเมื่อปล่อยการโจมตีต่อเนื่องของพรสวรรค์ ATK ของ Cipher จะเพิ่มขึ้น 80%เป็นเวลา 2 turn สำหรับ E นี้นั้นดีตรงที่ค่าบันทึกไว้จะได้เพิ่มมากขึ้น 1.5 เท่า และ ATK เปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มขึ้นมานั้นก็ไม่ได้น้อยเลย เทียบกับใส่รองเท้า ATK เปอร์เซ็นต์เกือบ 2 ข้างได้เลย damage ล้นมากๆ E2 นั้นก็คือเมื่อ Cipher โจมตีโดนศัตรูเป้าหมาย จะมีโอกาสพื้นฐาน 120%ที่จะทำให้ศัตรูเป้าหมายได้รับ damage เพิ่มขึ้น 30%เป็นเวลา 2 turn สำหรับ E2 นะผมมองว่าค่อนข้างเฉยมากๆ ถ้าเกิดว่ามอนมากกว่า 3 ตัวเนี่ยเพราะว่ามันยากมากที่จะมานั่งไล่แปะ debuff ใส่มอนทุกตัวแบบนี้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครจะไปตีบอสหรือว่ามอนไม่เกิน 3 ตัว Cipher E2 นี่ถือว่าสยองกึ๋มนะคุณ มอนแม่งวิ่งหนีไม่คิดชีวิตแน่ๆ แถมหนีก็หนีไม่น่าจะพ้นด้วยเพราะว่านี่มันแมว The Flash นะครับคุณ แต่ถ้าบอสเป็นแตงกวาลูกเบลเลอร์นี่ก็น่าลุ้นอยู่ว่าใครจะไล่ใครนะครับ เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อย และต่อมาคือ E4 นะครับผมหลังจากที่มอนที่มี debuff ลูกค้าประจำถูกเป้าหมายฝ่ายเราโจมตี Cipher จะสร้าง damage ควอนตัมเพิ่มเติมอีก 50% ของ ATK แก่ศัตรูดังกล่าวสำหรับ E ทางผ่านนี่ก็ถือว่าดีใช้ได้นะครับลำดับสุดท้ายนั่นก็คือ E6 นะครับ การโจมตีต่อเนื่องจากพรสวรรค์ของ Cipher จะสร้าง damage เพิ่มขึ้น 350%และเมื่อทำการบันทึกนั้นจะบันทึก damage จากการโจมตีครั้งนี้เพิ่มขึ้นอีก 16%และไม่นับ overkill เหมือนเดิม และหลังจากที่ปล่อยท่าไม้ตายจะ reset ค่าบันทึกแล้วจะคืน 20%ของค่าบันทึกที่ล้างไปในครั้งนี้นะครับ แล้วก็ตามสูตรนะครับผมไม่ยุ่งไม่จับไม่ทัดคุณได้ damage เพิ่มขึ้นเท่ากับน้ำหนักของไอกาซึ่งก็ถือว่าตามสูตรปกติของ E6 ได้เลย แต่ถ้าคุณถามผมว่าจุดคุ้มทุนจะอยู่ที่ E ไหน ผมคงจะตอบว่า E0 ก็พอแล้ว ไม่ต้องเปิด E เพิ่มหรอกคุณถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้อวย ตัวน้องนับฟังก์ชันได้ดีครบถ้วน คุณสามารถเอางบอีกทองไปเปิดประจำตัวดีกว่า ซึ่งท่ายากมันจะเยอะมาก ซึ่งไว้เดี๋ยวผมจะเล่าอีกทีในช่วงของ Light Cone และเราก็มาดูกันสักนิดว่าน้องนั้นปั้นยังไง เห็นแบบนี้นะน้องเป็นตัวละครลบล้างก็จริง แต่ว่าน้องแทบจะไม่ต้องปั้นอัตราสร้างสถานะเลย คุณมีติดแค่ 20-40% ก็ถือว่าเพียงพอแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าใครจะเอาสายชัวร์ก็ไปเลยครับ 40%ผมจะแนะนำว่าให้เราสนใจทำ speed ให้ถึง 170 ดีกว่า เพราะถ้าเกิดว่าไม่มีประจำตัวหรือว่าดวง relic โหดๆเนี่ยผมบอกตามตรงเลยว่ายากมาก ดังนั้น main stat ที่เราจะโฟกัสก็คือเสื้อเป็น crit damage อยู่แล้ว เพราะว่าเรามี crit rate ฟรีๆกันอยู่แล้วอย่างน้อย 50%จากการทำ speed ถึง 170 แต่ว่าถ้าเกิดว่า balance ไม่ดีคุณก็สามารถโยกไปใส่เสื้อ crit rate ได้ ส่วนรองเท้าเนี่ยแน่นอนว่าต้องเป็น speed ลูกแก้วนั้นผมจะแนะนำควอนตัมมากกว่า ATK เปอร์เซ็นต์เพราะว่าน้องนั้นไม่มี buff โบนัส DMG ตัวเองเลยควอนตัมจึงจะแรงกว่า ส่วนสร้อยนั้นถ้าเกิดว่าอยากเล่นลื่นๆก็สามารถใส่สร้อย ER ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าหลักๆผมจะแนะนำสร้อย ATK มากกว่า เพราะว่าเราเน้นแรงไม่เน้นลื่น แล้วถ้าเรามองในระยะสั้นนั้นสร้อย ER กับ ATK นั้นก็ไม่ได้ช่วยให้เรากด ulti ได้ต่างกันเยอะมาก ดังนั้นสร้อย ATK จะดูสะใจมากกว่า แล้วเราก็มาพูดถึงเซตสีกันบ้างดีกว่าสำหรับเซตสีดีๆนั้นก็มีอยู่เยอะแยะเลย ถ้าเกิดว่าคุณทำ speed ถึง 170 ได้เซต Pioneer นั้นจะแรงที่สุดแล้ว เพราะว่า debuff ในทีมเนี่ยมันครบอยู่แล้วสำหรับใครที่มีของเหลือก็สามารถนำมาให้น้องใส่ได้ ส่วนเซตควอนตัมเก่าจะดีมาก ถ้าเกิดว่ามอนแพ้ควอนตัมอันนี้ก็ปกติเลย และสำหรับใครที่เป็นสายหาทำถ้าเกิดว่าคุณทำ speed ถึงคุณสามารถใส่เซตสีลมไปได้เลย ผมจะบอกว่ามันก็ไม่ได้แรงกว่าเซตอื่นหรอกคุณ แต่ว่ามันจะได้จำนวน turn เยอะกว่า เก็บ ulti ได้ง่ายมากขึ้น ช่วยทีม แต่ถ้าเกิดว่าคุณไปไม่ถึง 170 เนี่ย การใส่ยำ2 speed มันจะดูดีมากๆ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มี LC ประจำตัว เพราะมันจะช่วยให้คุณทำ build ตัวละครนี้ได้ง่ายมากขึ้นเยอะเลย และส่วนประดับนั้นมันค่อนข้างจะอีลุงตุงนางพอสมควร อันนี้นั้นผมต้องบอกว่าผมคำนวณ damage ทีมเอานะครับ ซึ่งสำหรับดีที่สุดนั้นก็คือลูชาก้า เพราะว่า buff เพื่อนร่วมทีมได้ถ้าเกิดว่าตัวละครที่คุณ buff มันเก่งจริงอยู่แล้ว ส่วนเซต Firmament กับอิซุโมนั้นก็ถือว่าใช้ได้ดี สำหรับ Firmament นั้นเราก็ได้ใช้ผลเต็มๆอยู่แล้ว ส่วนเซตอิซุโมนั้นก็ระวังเรื่อง crit rate ที่ล้นเกินไปด้วย แถมการจัดทีมนั้นเราต้องบังคับใส่ 2 ลบล้างตลอด ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เอาน้องไป stick กับแอคเกลอนตลอดเซตนี้นั้นก็จะไม่เหมาะเลย แต่ถ้าเกิดว่าใครจะเอาน้องไปเล่นทีมเฟยเซียวคุณก็สามารถใส่ดูรันไดนาสตี้ไปได้ damage พอๆกันเลย ส่วนเซตไอเนิร์ดก็ตามสภาพซึ่งมันถือว่าพอใช้ได้ไม่ได้ดีน้อยหน้าชิ้นอื่นเลย แต่แค่ว่ามันแค่เบาที่สุดเฉยๆ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครซีเรียสเรื่อง damage ส่วนตัวก็เอาเซตลูชาก้าลงมาไว้ล่างสุดได้เลย และส่วนที่เบาสมองที่สุดอย่าง LC ก็ง่ายๆเลย ตัวละครนี้แอบหิว LC ประจำตัวมากๆ เพราะว่า LC ให้ speed 18%แถมมีการลด def มอนให้อีกรวมๆ 24%เป็นเวลา 2 turn สำหรับ LC เนี่ยนั้นทำให้น้องเป็นตัวละคร sup ที่ครบเครื่องมากขึ้น สามารถเล่นกับทีมแอ g กลอนได้ดีในระดับโรคจิตเลย แต่มันคงจะไม่จิตเท่ากับเล่นแอ g กลอนกับเจียวชิวแน่นอนสำหรับคุณมี E0 แอ g กลอนนั้นน้องสามารถไปแทนในสล็อตของเปล่าได้เลย เพราะว่าทุกการกระทำของน้องนั้นจะแปะ debuff ได้ทั้งหมด หรือใครจะรอดู skill ของ Gamer Girl ที่จะ buff ก่อนก็ได้ ถ้าคุณถามผมว่าจะ E1 หรือว่า S1 เนี่ยนะผมคงตอบว่า S1 ดีกว่า เพราะว่าผมชอบการที่น้องเติมเต็มทีมในบทบาทของตัว sup มากกว่า การได้ damage เพิ่มขึ้นนั้นมันก็ดี แต่ถ้าเกิดว่าการเพิ่ม damage น้องแล้ว มันไม่คุ้มเท่าเอาน้องมา sup ทีมเพิ่มเติมแล้วตัวละคร damage หลักเราทำ damage ได้เยอะมากกว่า E1 นั้นก็จะดูไร้ความหมายไปเลย และในแทบจะทุกทีมเลยที่ผม test เช่นทีมเฟยเซียว ทีมแอคเกลอน S1 ของน้องนั้นจะทำผลงานได้ดีกว่าเสมอ ส่วน LC อื่นเองคุณก็สามารถใส่อะไรก็ได้ที่คุณมี ถ้าเกิดว่าคุณจะเอา damage คุณก็สามารถใส่ Good Night Sleep Well ได้เลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณจะใส่ LC Luka หรือว่า LC Silver Wolf ก็ได้เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับว่าคุณชอบแบบไหน ถ้าเกิดว่าคุณจะใส่ LC Silver Wolf คุณก็ต้องมีคนที่แปะลด def ให้ด้วย บวกกับใส่เซตสีลมเนี่ยมันจะดูเป็นทางออกที่ดีมากๆ แต่คุณก็อย่าไปหวังเรื่อง damage นะครับ ไม่มีหรอก แล้วเราก็ไปดูกันที่ส่วนสุดท้ายนะครับผมก็คือส่วนทีมเขานั่นเอง เรามาดูกันสักหน่อยดีกว่าว่าสำหรับทีม Follow Up Attack น้องกับโทพาร์ตอะไรดีกว่ากัน ข้อดีของ Cipher คือน้องได้ turn ถี่กว่าโทพาร์ตมากๆ แต่ว่าในขณะที่โทพาร์ตนั้นมีโอกาสจะโจมตีได้มากกว่า เพราะว่าทุกการกระทำของน้องถือว่าเป็นการโจมตีต่อเนื่อง ดังนั้นจะสามารถ trigger โล่ของอเวนจูรินได้ดีมากกว่า 2 คือน้องมีการแปะ debuff เปราะบางให้กับมอนถึง 40%ในทีมของเฟอร์เซียนั้นอาจจะมองไม่เห็นภาพมาก แต่ว่าถ้าเป็นทีมของยุนลี่ความต่างจะเริ่มเห็นได้ชัดมากขึ้น แต่ว่าสำหรับทีมเป้าเดี่ยวนั้นโทพาร์ตกับ Cipher นั้นทำผลงานถือว่าได้ใกล้เคียงกันเลย สุดท้ายนั้นก็คือ Cipher ได้มี damage ส่วนตัวที่ดีกว่าโทพาร์ตในระดับหนึ่ง แต่อีกข้อดีแฝงก็คือ debuff ลูกค้าของ Cipher นั้นมันก็ไม่ได้ random แปะเหมือนกับ debuff ของโทพาร์ตทำให้ความสบายในการเล่นนั้นมันง่ายกว่ามากๆ เพราะเรานั้นก็ไม่ต้องมานั่งย้ายเป้าเพื่อ set up ในช่วงเริ่มแรกของการต่อสู้ มันเปลืองแต้ม ดังนั้นนะครับผมในทีมของเฟยเซียนั้น Cipher จะมาแทนที่โทพาร์ตแน่นอน และส่วนสำหรับทีมแอคกลอน E0 นั้นน้องอาจจะต้องการประจำตัวเพื่อให้ทีมนั้นเล่นได้ smooth มากขึ้นสำหรับตี้นี้ ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีประจำตัวเนี่ยน่าเสียดายที่ผมต้องบอกว่ามันแทบไม่ต่างอะไรจากตอนที่เราใส่เปล่าเลย ซึ่งตอนที่ผมทำ test ดูนั้นมันต่างกันไม่ถึง 5%ซะด้วยซ้ำแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณมี LC ประจำตัวของ Cipher damage ทีมของคุณจะดีขึ้นถึง 30%เลยแบบเลขกลมๆ ถ้าเกิดว่าใครอยากให้แอเกรอนได้ไปต่อ มันก็ถึงเวลาแล้วที่คุณต้องอัปเกรดทีมนี้ แล้วสำหรับคุณมี E2 แอเกรอนนั้น E0 S1 Cipher จะแอบดีกว่าเจียวชิวนิดหน่อย ถ้าเกิดว่าคุณเล่นเจียวชิวได้ไม่ดี เช่นลืมนับโควต้าเจียวชิวหรือว่าบาบาบาลืมวน ulti อะไรแบบนี้ แต่ว่านี่นั้นเป็นเพียงการคำนวณ damage รวมทีมเท่านั้น อีกหนึ่งสาเหตุก็เพราะว่า E2 ของแอเกรอนนั้น damage มันเวอร์มากอยู่แล้ว เพราะว่าเราสามารถใส่ตัวละคร buff ไปได้ทำให้stack talent ของ Cipher นั้นจะเก็บได้เยอะมากขึ้นด้วย ส่วนสำหรับทีมอื่นเองที่สามารถทำ damage AOE ก็สามารถนำน้องไปเล่นได้เลย เช่นทีมน้องข้าวถ้าเกิดว่าคุณอยากเอา RMC ไปไว้ตี้อื่น หรือว่าตี้เดอะเฮอร์ต้าในเหตุผลเดียวกัน หรือคุณจะพิเรนหน่อยก็คือตี้ DoT คือแบบคุณรู้ไหมว่าพักหลังมาเนี่ย ผมเจอตัวละคร sup ตัวไหนผมมักเอามา test กับตี้นี้ตลอดเลยนะ คือผมก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เขาจะมีตัวละคร sup DoT ตัวใหม่สักทีอ่ะ ผมรอจนรากงอกแล้วเนี่ย จะ buff แค่คาฟก้าแต่ถ้าเกิดว่ามันเก่งอยู่คนเดียวมันก็ไม่พอนะเว้ย คุณดูตัวคูณ DoT แบ็กสวอนดิทุกวันนี้มันยังสยองกึมอยู่เลย แถมยังไร้วี่แววประสาน DoT อีก โอ้ยทำได้แต่นอนรอไฮซิเลนไปวันๆแล้วเนี่ยผมเนี่ยกูจะบ้าตาย
Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนมีบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม HonkaiStarRail บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดได้อีก พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม สามารถจ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมเกมได้ทั้งบนเว็บไซต์และก็ในไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
แล้วก็จบกันแล้วนะผมสำหรับคู่มือการเล่น Cipher ฉบับสมบูรณ์ ถ้าเกิดว่าใครคิดเห็นยังไงหรือว่าผมตกหล่นอะไรไปก็ลองพิมพ์พูดคุยกันใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับหลายคนนั้นอาจจะมองว่าเป็นตู้พักเลยก็ได้ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีแผนจะไปต่อตู้เฟสหรือว่าตู้ไพนอนอยู่แล้ว Cipher นั้นถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่อนาคตไกลมากๆ นึกถึงโทพาสเมื่อก่อนเลย แต่ว่านี่นั้นเป็นเพียงเรื่องของอนาคต แต่ว่าจากประสบการณ์ของผมแล้วยังไงตัวละครนี้ก็ได้เฉิดฉายแน่นอน แค่ว่าตอนนี้นั้นยังก่อน ถ้าเกิดว่าใครเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด sub กันมาด้วยล่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับทุกคน bye.